คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านปิเรยาสโตร์นะจ๊ะ อยากได้หูฟังดีๆ ไปซื้อที่นี่ สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราอยู่กับหูฟังที่ไม่เคยทำให้นดุจนั้นรู้สึกผิดหวังเลยนะคะ นั่นก็คือ Havit นั่นเองนี่อยู่ในหูนดุจเลยนะคะ ตัวนี้นะถ้าซื้อเนี่ยต้องซื้อจากร้านปิรันยาสโตร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะเป็นของแท้ 100% แถมมีรับประกันด้วยคุณไปซื้อที่อื่นเนี่ยเสียเสอมาโอ้เงินทั้งนั้นนะคะดังนั้นซื้อที่มีประกันจะดีกว่า วันนี้เนี่ยนะคะนดุจเนี่ยทำการทดสอบนะคะหูฟังของตัวHavit รุ่น TW937 ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจุดเด่นก็คือสามารถเล่นได้ 4 ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มี Touch Control นั่นเอง และที่สำคัญเป็นหูฟังแบบ earbud หรือว่าแบบที่ไม่เป็นจุกยางนั่นเองนะคะ ชื่อของ Havit เนี่ยกำลังโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนดุจเองเนี่ยก็ทำนาฬิกาสมาร์ทวอชของ Havit นี่ไฟ tripod นี่นดุจใช้ตรงนี้นะคะเนี่ยที่มีไฟเนี่ยอันนี้ก็ใช้ของ Havit เหมือนกันนะคะ หูฟังก็เป็นของ Havit เหมือนกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้ารุ่น TW937 เนี่ยปกติราคา 790 บาทเลยนะ แต่ว่าตัวนี้นะเขาลดให้นะคะถ้าเกิดว่าทักไปหาเป็นยาสโตบอกว่าดูนดุจมาเขาลดให้เหลือ 590 บาท ประกัน 1 ปีด้วย อ่ะ มาดูเนื้อเสียงตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะคะนดุจมี 2 รุ่นเลย เดี๋ยวจบเทปนี้เนี่ยเราก็จะทำการอัดอีกรุ่นหนึ่งต่อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกรอบของเขาเนี่ยจะเปิดขึ้นมานะคะจากด้านบนแบบนี้นั่นเองตัวหูฟังเวลาใส่ลงไปเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนจะใส่ได้ แต่ถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยเราจะปิดฝาเขาไม่ได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นั่นเองนะคะ ซึ่ง character ของหูฟังแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือแบบ earbud เนี่ยเสียงมันจะโปร่งๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีจุกยางเข้าไปอัดในหูของเรา คราวนี้เรามาดูเนื้อเสียงกันบ้างนะคะ เนื้อเสียงเนี่ยจากที่ลองฟังดูเนี่ยถ้าเกิดว่าดุดเอามาจ่อไมโครโฟนคุณผู้ชมก็ได้ยินเสียงจากไมโครโฟนมันไม่ใช่เสียงจริงๆดังนั้นมันก็จะเป็นที่ต้องฟังการบรรยายจากนดุดไปนะคะอ่ะพยายามลองฟังดูแล้วกัน ครั้งแรกที่ดุดลองฟังเนี่ยนดุดเปิด Songtopia นะคะซึ่งเป็นนักผจญเพลงนะรายการเก่าของเขาแล้วก็เขาก็มีSilly Fools ใช่ไหมนดุดก็ไปดูรายการที่เป็นตัวไลฟ์สดโอ้โหเสียงกลองแบบตึ้ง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 คือแบบว่ามันให้ soundstage ที่ดีมากเลยในราคานี้ แต่ว่าด้วยความที่เป็น earbud เนี่ยยังไงเราก็ต้องยอมรับว่าเบสอาจจะไม่ได้มาแบบตุ้งตุ้งกระแทกหูสักเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสียงที่กว้างๆเคลียร์หน่อยเนี่ยนดุบอกเลยว่ามันทำได้ดีมากๆ พอจบ Silly Fools เนี่ยนดุไปดูวงพอสต่อนะคะหากเคียงชิดใกล้แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันอันนั้นเนี่ยคือโหคือรายละเอียดมันแบบดีมากคือครบหมดเลยคุณผู้ชมด้วยเนื้อเสียงของเขาที่แบบดีมาก แต่ว่ามันก็มีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งเหมือนกันว่า ด้วยเสียงเนี่ยเคลียร์ใสดีมากดังนั้นอันนี้อาจจะเหมาะฟังเพลงป๊อปหรือว่าเพลงแบบอะคูสติกเพลงที่มันไม่ได้มีแบบเครื่องอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ synth pop ก็ฟังได้นะคะแบบพวกวง Serious Bacon เนี่ยก็ทำได้นะคะหรือว่าจะเป็นพวก Box Music อ่ะแบบอีคุณอิงค์วรุณธรอะไรอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยฟังได้สบายนะคุณเอิร์ธอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะเคลียร์หน่อยถ้าฟังเพลงร็อกเนี่ยจริงๆแล้วเสียงมันดีนะแต่นดุจว่าตัวของ volume หรือว่าตัวของระดับเสียงเนี่ยมันไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ดังนั้นเวลาเราฟังตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเสียงดีแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ที่มันแบบดังสะใจมากๆเนี่ยนดุจค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะไม่ดังสักเท่าไหร่เราทดสอบโดยมือถือทั้งหมด3เครื่องนะคะประกอบไปด้วย Oppo นะคะแล้วก็ vivo ที่อยู่ด้านหลังนดุจนี้เลยนะคะ X50 Pro ที่มีระบบเสียงระดับ Hi-Fi นะแล้วก็ Samsung S21 ที่ชาร์จอยู่ตรงนั้นนะคะทั้งหมด3รุ่น3แบบเนี่ยพยายามฟังแล้วว่าอาจจะเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่าที่ volume มันอาจจะไม่ดังมากปรากฏว่าฟังไปปุ๊บเนี่ยโอเคเสียงค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นตัวเสียงตัวนี้เนี่ยดีเหมาะกับฟังเพลงแนวโปร่ง sound stage กว้างๆนะคะเครื่องดนตรีชัดๆนะแต่ว่าเรื่องของ volume เนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากสักเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะอย่างที่2ก็คือเสียงไมโครโฟนของรุ่นนี้เนี่ยนดุจว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยโทรศัพท์เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยคือมันก็ฟังรู้เรื่องแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คมชัดขนาดนั้นนะคะแล้วก็ความ delay เนี่ยดู YouTube เนี่ยก็ยังมีความ delay อยู่เช่นกันรวมๆแล้วเนี่ยมาเป็นหูฟังที่เสียงดีมากนะคะแต่ว่าอาจจะมี delay ไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ดีมากการเชื่อมต่อสมมุติว่านดุจเนี่ยใช้ตัว X50 อยู่เชื่อมต่อปุ๊บนดุจจะสลับไปใช้ตัว Samsung ก็สามารถสวิชนะคะหรือว่าสลับได้อย่างรวดเร็วการหลุดเนี่ยนดุจฟังอยู่ในบ้านนะช่วงนี้ work from home กันเยอะเนาะไม่มีหลุดเลยนะคะซ้ายขวาเนี่ยคือนิ่งมากนะคะเป็นรุ่นที่มีการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างดีมากดังนั้น Havit เนี่ยในความรู้สึกของนดุจเนี่ยรอบนี้ก็ยังไม่ทำให้นดุจรู้สึกผิดหวังนะยังดีอยู่แต่ว่าอยากให้เสียงมันดังขึ้นอีกสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะดังนั้นใครที่ไม่ได้ฟังเพลงดังอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะโอเคนะคะก็คือเหมาะกับการฟังเพลงเป็นหลักนะคะไม่เหมาะกับการคุยโทรศัพท์แบบว่าจริงจังแล้วก็ซีเรียสมากๆนั่นเองในส่วนของสเปคนะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะคะแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยสามารถแตะสัมผัสเพื่อสั่งงานได้นะคะแล้วก็ตัวเสียงเนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วว่าเสียงค่อนข้างดีมากๆตัวหูฟังฟังได้ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตัวกล่องของเขานะคะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยมันจะปิดฝาไม่ได้นะคะแต่ถ้าใส่ถูกก็จะปิดได้แบบนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีจอนะคะซ่อนอยู่ใต้กล่องเท่มากๆตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าหูฟังแต่ละข้างมีแบตเตอรี่เท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวกล่องของเราเนี่ยเหลือแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เช่นกันนะคะตัวด้านหน้าเนี่ยจะบอกว่าสถานะกำลังชาร์จอยู่นะคะการชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยจะบอกว่าเราเนี่ยกำลังเหลือแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับตัวกล่องเคสตัวนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดูล้ำหน้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะโดยภาพรวมนักเรียนยังคงชอบนะแต่ว่าอยากให้เสียงดังขึ้นกว่านี้สักนิดนึงใครที่ชอบตัวนี้นะคะ Havit TW937 รุ่นนี้นะคะจาก790 บาทนะคะ ร้านปิริยาสโตร์ลดให้เลยเหลือ590เพียงคุณทักไปนะคะด้านหลังเนี่ยด้านหลังกล่องเนี่ยมีบริษัทนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะบางคนบอกเอ๊ะมันดูราคาสูงจังเลยหนึ่งเขานำเข้าถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีประกันด้วยดังนั้นซื้อทั้งทีเนี่ยซื้อที่มีประกันละกันเนาะสำหรับวันนี้รายการของเราล่ำลาไปแล้วเดี๋ยวเทปต่อไปนุ่นจะอัดตรงนี้ต่อเลยละกันเพราะว่ากำลังคลุกรุ่นกับเสียงของเขาอยู่พอดีนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย